พี่ไม่มีอะไรจะบอก เพราะทุกอย่างที่พี่ทำทุกวันนี้มันคือ จากใจ ครูบาอาจารย์ทุกคนแหละ รู้ ว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่ ชีวิตพี่เกิดมาไม่เคยเสแสร้ง
หลวงตาจ้า ลูกมาขอความอบอุ่น
แต่บางครั้งหลวงตาก็เคยพูด บางครั้งความถูกต้องหรือว่าตรงของมึงอ่ะ มันก็เป็นทุกข์นะ
ช่วยแผ่ใบบุญ ให้ใจหลุดจากกรงขัง ผิดหวังคราวนี้ โชคดีหลวงตาสอนสั่ง